โอ้ จุดประทัดตรงนี้บ่ ครับ หางประทัดเขาเอาไปแล้วบ่
หางประทัดเขาเอาไป
ไหนหางประทัดตัวไหนพี่ทัศน์นี่
หางประทัดมันจะเป็น 857 กับ 16 61 ครับ
857 โอ้ 857 61 เนาะ
ครับ อันนี้เขียน 16
อันนี้ทะเบียนรถเขา
ทะเบียนรถ 8049
8049 นะครับ ครับ เอาไปตีระฆังสักหน่อยพี่ทัศน์ลองดูเถอะ โอ้ ไฟนะไม่ดับนะครับ วันนั้นฝนตกก็ไม่ดับ โอ้ย อันนี้บ่
นี่ครับ
นี่บ่
ครับ
นี่ 42
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ระฆัง จะเป็นโอ่งน้ำ
จะเป็นโอ่งน้ำ อ๋อ
น้ำมนต์ก็เติมเมื่อวาน
เพิ่งเติมมาน้ำเต็มเลย
ครับ ยังไงก็ต้องเติมให้หลวงปู่เต็ม
ให้เต็มนะครับ เต็ม โอ้โห ระฆังใหญ่มาก
อันนี้ก็เขาก็มาโปรยดาวเรืองดาวโรย
โอ้ โปรยดาวเรืองดาวโรย ดาวเรืองด้วยนะครับ อ่ะ พี่ทัศน์ลองดูสวยมาก ระฆังสีทอง โอ้โห นี่ครับ ระฆังใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้ย คนจำไว้เจียงก็ลือได้เจียงเด้อ
โอ้โห แกะสลักชื่ออย่างดีเลยนะ สวยงามมากระฆังเนี่ย เดี๋ยวขอตีระฆังหน่อย โอ้โห เฉพาะอันตีระฆังนี่ก็สวย ตีด้านไหนพี่ทัศน์ ด้านนี้เหรอ
ครับ ตีออยยอๆ นี่มา แล้วก็มี
อย่างนี้ใช่ไหม
เขาเขียนยันต์ด้วย
โอ้ มียันต์ด้วย
ครับ เนี่ยครับ
โอ้ มันยันต์เหมือนสายหลวงปู่สรวงตัวนี้ยันต์ ตีด้านนี้ออกบ่หรือไง
แบบนี้ เราตีแบบนี้
แบบนี้บ่
นี่ นี่ นี่มันไว้
เดี๋ยวขอหน่อยเนาะครับ
รวย ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ มีเงินมีทอง
ได้เวลาทำวัตรเย็นแล้วเด้อหลวงปู่
ฉันข้าว
ฉันข้าว อันนี้ตีระฆังทำวัตรนะแบบนี้นะ แต่ถ้าตีระฆังแบบฉันก็ ว่ายังไงเนาะ งง ไม่ โอ้ มัง มัง มังไหม อย่างนี้บอก
ครับ
อ๋อ แต่ถ้าอัน
เวลาตีบิณฑบาตก็จะตีแบบ
มัน
ยาวเลย
ยาวเหมือนกับ
ครับ
ทำวัตรใช่ไหม
ครับ ไม่ตีบิณฑบาตก็ปัง ปังเหมือนทำวัตรเย็นนั่นแหละ
อ๋อ เหมือนกันเลย โอเค
ผมไม่เคยบวชนะเนี่ย
ไม่ตกนะ โอเคครับ โอ้ คุณผู้ชมครับ เฮงเฮงรวยรวยนะครับ โอ้ ระฆังสวยงามมาก
ทองเหลือง
ทองเหลืองนี่
ตัวเก่ารุ่นเก่าสมัยโบราณ
มีทั้งค้อนทั้งระฆัง
ทองตั้งแต่หลวงปู่ยังอยู่
อ๋อ ตั้งหลวงปู่ยังอยู่
ถ้าบอกไปไม่ได้เราต้องปิดบังไว้บ้าง
ครับ เนาะ อ๋อ ต้องปิดบังไว้บ้าง เดี๋ยวหาย
มองข้าวข้างหลัง
โอ้โห เนี่ยครับ คุณผู้ชม สาธุเด้อหลวงปู่นะครับ อ่ะ ลูกหลานขอพร ขอโชค ขอลาภหลวงปู่
เลข
ไหน
083
083
โน่นตรงว่าวนะ 083
มองไม่ชัดเลย
พระพุทธรูป
มองไม่ชัดเลย เดี๋ยวขยายหน่อย ขยายดูหน่อยสิ 083
เลขไทย
โอ้ เลขไทย
083
083 อ๋อ โอ้ ข้างในว่าวเป็นมือยันต์ตัวเนี่ย
ครับ
โอ้โห ยันต์มันพระพุทธรูปยันต์
อักขระ
อักขระยันต์ อ๋อ สาธุ สาธุ
ถ้าใครฝันเห็นกระท่อมหลวงปู่สรวง ถ้าฝันเห็นว่าวเอาตัวนี้เลย
083
083
ถ้าฝันเห็นกระท่อมหลวงปู่ ครับ ฝันก็เอาตัวเลขนี้ไปซื้อเลย
083 กับ 65 จำไว้เลย ถ้าฝันเห็นกระท่อมละสังขาร
083 กับ 65
กับ 65
ถ้าฝันเห็นกระท่อมเมื่อไหร่ ซื้อตัวเลข
ครับซื้อเลยตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
ครับ เพราะผมเคยฝันเห็นกระท่อม
ออกทุกครั้งเลย
ทุกครั้งเลย 65 สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ่ะ เอาวันนี้ขอมอบแผงโซลาร์เซลล์แทน FC นะครับ ตัวนี้
แผงโซลาร์เซลล์
ครับ
ครับ แผงโซลาร์เซลล์แทนหลวงปู่แล้ว
รับแทนหลวงปู่เนาะครับ ก่อนนี้ก็จะ
โซลาร์เซลล์ให้กับ
คนที่ถวายหลอดไฟนี่ก็ขอให้สว่างไสวเหมือนหลอดไฟ
ครับ โอนมา 4,000 บาทเนาะ ซื้อแผง
ธุรกิจหน้าที่การงานก็สว่างไสวอย่างนี้แหละ
ครับ
ชีวิตก็จะสว่าง
เดี๋ยวรายชื่อเดี๋ยวจะเอาขึ้นว่าวให้ด้วยนะครับ แอดไม่ได้เอารายชื่อมา ลืมอยู่บ้าน แต่ว่ามีชื่ออยู่ เดี๋ยวมาขึ้นว่าวให้
ครับ
ขึ้นว่าวอาจจะวันที่เท่าไหร่ดีพี่ทัศน์
เอาวันไหนสะดวก
นะ
ที่ 15 สะดวกไหม
15
ครับ
ว่า 14 น่าจะดีกว่า
14
14 เถอะ
14 ครั้งเหรอ
ค่ะ
โอ้
กี่ครั้งก็ได้
14
14
กุมภาวันวาเลนไทน์บ่
แน่ มันเลยแล้ว
บอก
14 อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าวันไหน
แต่ 13 ก็วันดีนะ มันอะไร วันแรกนาขวัญ
อ๋อ
เรื่องออกสะดัดเรื่อง
อย่างนั้นก็ได้
14 ใช่ไหม ก็คือจำได้วันแรกนาขวัญด้วยเนาะ
ครับ
สไลด์จอสเร
เออ จอด้วย ถ่ายทอดสดด้วยวันนั้น
โอ้โห
น่า 13 บอก
14 นะ
14 เนาะ
14 นะครับ เอาจะขึ้นว่าวก็จะมีรายชื่อมาหลายคนเนาะ ตอนนี้ก็มีรายชื่ออยู่ในกำมือแล้วหลายคน โดยเฉพาะรายชื่อ FC ที่แผงโซลาร์เซลล์ก็มีจะมาขึ้นให้ด้วย
มากับผมก็ วันนั้นก็มาจากจังหวัดจันทน์ก็ขึ้นให้แล้ว แต่ถ้าขึ้นวันที่นั้นอีกจะเอาชื่อมาขึ้นอีก
ว่าวใหญ่ที่สุดของที่นี่
ก็วันนั้นก็ขึ้นกับ จังหวัดอะไรเนาะ อยู่ข้างบนต้นจบกนั่นแหละ
ครับ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาตอนเที่ยงก็จำชื่อไม่ได้แล้ว เรืออากาศอะไรมันจำไม่ได้
นะ โอเคครับ เห็นว่ามีคนโชคดีแล้วเอาระฆังมาถวาย แล้วมาจุดประทัดด้วย
มีพี่ใจบุญที่โชคดี แต่ผมก็ไม่ได้ถามเขาเยอะเนาะ เขาเอาระฆังมาสอง เขาเรียกสองอะไร สองชุด
สอง
สองระฆังนั่นแหละ
สองชุด สองระฆัง
ครับ สองระฆัง แล้วก็มาจุดประทัด 1,000 นัด
1,000 นัด
1,000 นัด แล้วก็
ก็เสียงดังเนาะ
ผลหมากรากไม้
มาแก้บนเหรอคะอาจารย์
มาแก้บนก็เอามาถวายด้วย แล้วก็
ถวาย
ถูก
ตรง
เป็นผู้โชคดีบ่ค่ะ
ครับ ตรงกระท่อม 8248 นี่ก็หนึ่งชุด
หนึ่งชุด
แล้วบนกระท่อมหลวงปู่ก็หนึ่งชุดแล้วก็ระฆังหนึ่ง
จ้ะ
เอาหนึ่งอันดีกว่าเนาะ
จ้ะ
ระฆังหนึ่งอันหรือสองอัน
สองครับ
สองอัน อ๋อ แบ่ง อ๋อ
ถวายสองที่
อันนี้เลขที่เขาจุดบรรทัดก็สวยอยู่ เลขสวยอยู่
จ้ะ
ประทัด 1,000 นัด
1,000 นัด
ถวายประทัด 1,000 นัดเนาะ
ครับ จุดต่อหน้าหลวงปู่เลย ครับ
ค่ะ
ก็เลขบรรทัดนี่
มีเลขหางประทัดให้ FC ไหมคะ
มีครับ
มี
ไม่รู้ผมเขียนอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
มี
อ่ะ หาดูเลยครับ
ให้พี่ทัศน์หา
มีตัวเลขสวยๆ เลขมงคลฝาก FC ด้วยนะคะ
เขียนใหม่ก็ได้
จ้ะ เขียนใหม่ก็ได้
เขียนใหม่เลย เอาแผงโซลาร์เซลล์ใหญ่มากเลย
857 นะคะ หางประทัดนะคะ
อันนี้คือเลขหางประทัดนะจ๊ะ
นะครับ
61 นะคะ
857
อ่ะ ตั้งเลยดีกว่า โอ้โห อ่ะ
อันนี้เลข
เพราะว่า
หางประทัดวันนี้
กันให้ชัดๆ
โอ้โห
แอดไลน์แอดนะคะท่านผู้ชมนะคะนี่
เนี่ย
แอด 1 นะคะ 3 แอด 4 แอด
นะครับ
คนหนึ่งก็ยกเท้าไม่ไหวแล้ว
857 กับเลขอะไรนะ 5
857 กับ 61
61 อ๋อ
1,000 นัด
1,000 นัด
ครับ
1,000 นัด
กับ 61 นะ
ระฆังสองชุด
ระฆัง
พี่ทัดเขียน 61 ไว้ตรงนี้ดีกว่านะ สักหน่อยดิ
มัน
ไปบังหน้าเขานิดนึง
ไม่เจ็บ
ไม่ชัดเลย บัง 61 อ่ะ เอาคนไหน
เขียนวันที่ด้วยค่ะพี่ทัศน์
ข้างบนนี่ก็ได้
16 พ 65
อ่ะ แล้วก็ 61 เออ นั่นแหละ โล่งๆ แน่ จะบาเชง เออ อย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมเนี่ยฮะ เลขผู้โชคดีแล้วก็มา ไม่รู้มาแก้บนหรือมาขอโชค
จดไว้เลยนะคะ เลข
เขาบอกว่ามาจากกรุงเทพ
เลข
ผมก็ไม่ค่อยกล้าถามเท่าไหร่ครับ
ที่ FC ของเรามาถวายวันนี้
มาเมื่อเช้า
857
วันนี้คนก็มาเยอะด้วย
61
คนมาเยอะด้วยวันพระ
คนมาแก้บนด้วยมาถวายด้วย
เอาจีวรที่ห่มระฆังก็ไปผูกไว้บนต้นจบกถวายหลวงปู่ มัดรอบอยู่ตรงนั้น
ครับ เนี่ย
จุดประทัดก็เวลา 9 นาฬิกา
จาก
จุดประทัด
9 นาฬิกา 3 นาที
ครับ 9 นาฬิกากับ 3 นาที
โอ้โห 93
มาถวายระฆังก็เวลา 8 นาฬิกา
093
23 นาทีก็ประมาณนั้น
803 นะคะ ครับ 8 นาฬิกา 23 นาที
นี่ตามที่ผมจับเวลา
จ้ะ
พี่ทัศน์ไม่ทำอะไร รอจับเวลาอย่างเดียว
จับอย่างเดียวครับ
เพราะว่า
แต่ที่ถ่ายรูปไม่ได้
เวลาชอบออกเนาะ
ถ่ายรูป
ที่นี่ทุก
จะถ่ายวิดีโอได้นิดเดียวครับ อันนี้ก็ดูกับช่องขุมทรัพย์พญานาค
ถ่ายไปแล้ววิดีโอนิดเดียว
ถ่ายนิดเดียว
นะครับ
แล้วก็เลข อันนี้ก็ขออภัยเจ้าของรูปภาพด้วยที่ส่งที่ออกคลิปไม่ได้เอ่ยนาม
ก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
สรรหาตัวเลขเด็ดๆให้ FC นะครับ ไม่ว่าจะเลขจุดประทัด ไม่ว่าจะเลขผู้โชคดีนะครับพี่ทัศน์ก็พยายามจดเอาไว้
จดทั้งเวลาจด
ก็ขออภัยด้วยนะคะ
แบ่งปัน
แบ่งปันแนวทาง
พี่ทัศน์ก็ให้เป็นแนวทางสำหรับ FC ทุกทุกท่านนะคะ
อันนี้เดี๋ยวผมดูทะเบียนรถเขาก่อน
นะเอายังมีทะเบียนรถอีกนะ
ยังมีทะเบียนรถอีกนะคะอ่ะมาเรามาตามกันให้สุด
โอ้ เอาทุกอย่างเลยนะดูทะเบียนรถ เพราะว่าคนที่โชคดีบางที ความโชคดีอาจจะมากับทะเบียนรถก็ได้
อาจจะ แบ่งปันคนอื่นนะคะ
เนาะ อาจจะมากับทะเบียนรถ
8049 ครับ
8049นะทะเบียนรถ
049
49 49เลขสวย
ค่ะ
449เมื่อกี้นี่949กับทะเบียนรถ
ย้อนแสง
ค่ะ
8049อ๋อ
ทะเบียนรถที่
ไปตรงกับที่
ทะเบียนรถที่
ที่ FC มาเยี่ยมที่ถ้ำพี่แนงเนาะ
ครับ49เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ549อันนั้น
มัน949โอ้49
จ้ะ
8049นะคุณผู้ชม
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถรออ่ะ
นะอ่าน
ไม่พอไม่เป็นไรอ่ะ
อ่านออกคนเดียวก็พอ
สวยค่ะ49
49สวยนะครับ คุณผู้ชม
รู้สึกจะตรงหลายที่
ใคร คนสิ่งของมาแปลกๆผมก็จะถ่ายไว้แบบนี้ ถ้ามีเวลาบางที
ครับ
คนอาจจะมาคุยตรงนี้ผมก็ไม่ได้ถ่าย ก็ได้ไปถ่ายวิดีโอไว้นิดเดียว
ทะเบียนรถ 8049
ช่วงเขาจุด จุดประทัด
ซึ่งตรงกันกับตัวเลขทะเบียนรถของ FC นะคะที่มาที่ถ้ำนะคะในวันนี้นะคะ
ทางถ้ำก็949
949
949
ครับสามตัว ก็ตรงกันเป๊ะเลยพี่ทัศน์
ครับ
โอ้โหนะครับ ทะเบียนรถผู้มีโชค
ผู้ได้โชค
ผู้ได้โชค
รับโชค
ฝันใหม่หรือยังพี่ทัศน์ฝันวันพระฝันหรือยังหรือว่า
โอ้คืนนี้วันพระครับ
รอฝันคืนนี้
รอฟัง
ต้องรอตาม
ต้องโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ
มาติดตามโค้งสุดท้าย
จะ ความฝันแม่น
ก็อยู่ที่หลวงปู่จะดลบันดาล ถ้าหลวงปู่ให้ก็จะเห็นอีกแต่ถ้าหลวงปู่ให้ตัวนี้ก็คือตัวนี้ผิดถูกก็เป็นเรื่องปกติ
เหมือนงวดที่แล้วไงฝันจนลืมแต่ก็ตัวนั้นเลยจริงๆไม่
ครับ
โต๊ดมาเลยเนาะ
เปลี่ยน ใช่ไม่เปลี่ยนด้วยไม่ฝันด้วย
ไม่เปลี่ยน
ตัวเดียวเลย
ไม่ฝัน
ต่องวด ฝันต่องวดจริงๆใจเดียว
นี่แหละเขาว่าใจเดียวเดียว
ถูกก็คือถูกเนาะพี่เนาะ
ครับ
ผิดก็ผิดเลยเนาะ
ผิด
ก็เหมือนที่พิทัศน์บอกแหละถ้าตัวนั้นไม่ออกก็คือไม่ต้องมาซื้อแล้ว
ครับ
ก็ออกจริงๆสามตัวเลย
จริงๆโต๊ดเนาะสามตัวโต๊ดนะคะ
ใช่
แต่บางคนเห็นคนเขาถามผมว่าถูกเยอะไหมผมบอกว่าผมถูกไม่เยอะหรอกผมโกหกไม่ได้ถูกนิดเดียวถูก25
ที่ผ่านมา
บาท
อ๋อ
แล้วก็ลูกชายถูกสามตัว10 บาท
อ๋อ
ก็ได้ประมาณ4,000กว่า
จ้ะ
อ๋อก็เยอะนั่นเนี่ย
ตกไป7,000กว่าบาท
ดีกว่า3แอด4แอดแอดมินไม่ถูกเลยนะคะ
ถูกเหมือนกันค่ะ ซื้อไม่ได้โต๊ดไม่รู้ไม่มีใครจ่ายตังค์
อ่ะนี่อะไร
ซื้อตังค์ตรง
ซื้อไม่กลับก็ไม่มีใครจ่ายอีก
ซื้อไม่กลับก็ไม่มีคนจ่าย
แล้วพี่ทัศน์เลขที่เห็นเนี่ย ชอบตัวไหนบ้าง
จ้ะ
ที่ชอบชอบนะ
ชอบชอบที่สุดในใจเลขในใจของพี่ทัศน์นะจ๊ะ
ที่ผมชอบ
ชอบตัวนี้เลข
87ครับ
87
อ๋อ
อ๋อ 87 นะครับ
ที่ผมชอบในนี้ 87
มี 87 เนาะ
ครับ เพราะเลขผม 837
837 โอ้ ใช่ เลขพี่ทัศน์นี่ 837 คล้ายเคียงกันเนาะ
ครับ
ใกล้ ใกล้กับตรงนู้นเนาะ ใกล้กับถ้ำ
7 กับ 1 ตัวเดียวกันด้วย แล้วก็ 8 กับ 3 ตัวเดียวกันก็อย่าลืม
จ้ะ
อาจจะเป็น 37 ก็ได้เนาะ
วันนี้อาจจะออกอายุก็ได้ เพราะพี่ทัศน์บอกว่าวันเกิดพอดีเนาะ เลยมา
จ้ะ
วันเกิดผมอายุก็ 49
49 อ๋อ นี่ครับ คุณชม 49
ที่ผมฝันช่วงนั้นตอนออกสามตัว
ยังไม่ออกใช่ไหม
ยังไม่ออก
ยังไม่ออก
ครับ อายุ 49
49 ปี
ครับ พรุ่งนี้ก็ 61
โอ้โห ถ้า 61 ก็มาตกข้างล่างเลย ครับ มาตก
กระโดดไปไกลจัง
กระโดดเยอะ
อายุก็เยอะพอสมควร
อายุก็เยอะนะครับ
อายุเยอะผมหงอกไม่เป็นไร แต่อย่าฟันหัก
ครับ ก็มีส่วนดีอยู่บ้างเนาะ
ครับ
ผมหงอกยังย้อมได้นะ ฟันหักนี่ทำยาก
อ่ะ
ก็ขอ
คุณผู้ชม
ขอบคุณพี่ทัศน์แล้วกัน
นะครับ
อันนี้
สำหรับตัวเลขสวยๆ
แผง
ให้
ตัวเลขโอเคแล้ว เอาดูแผงโซลาร์เซลล์สิพี่ทัศน์ ชัดดีไหม เปิดดูให้หน่อยสิ FC เปิดดูให้หน่อยสิ ความสว่างให้ดูนะครับ อันนี้คือ FC โอนมาเป็นเดือนแล้วนะครับเนี่ย เป็นเดือนจริงๆ อ๋อ เป็นเดือน เพราะว่า
ก็จะมี
ตัวนี้หรือเปล่าที่เปิดเมื่อกี้เนี่ยนะพี่ทัศน์ ตัวนี้มั้ง เออ ตัวนี้พี่ทัศน์ อ่อนๆ นั่นแหละที่ใส่ น่าจะอันใหญ่นะ ที่ใส่ อ่ะ ลองไฟดูตัวเลขชัดๆ หน่อย
มองไม่เห็นเลย
อ่ะ เรามาดูแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้กี่วัตต์นะพี่ทัศน์
200
200 วัตต์นะครับ สว่างมากนะครับ สว่างจริงๆ นะ
ไป
สีเขียว สีแดง ใช่ไหม
สีเขียว สีฟ้า
สีแดงเลยพี่ทัศน์
ไม่สว่างเลย กดหมดแล้วนี่
ใช้ถ่านหรือเปล่า
นี่มัน นี่ตัวนี้มัน
อ๋อ
เอาไหนล่ะ
ใช่แล้วพี่ทัศน์นะ เดี๋ยว อ่ะ หลวงปู่ไม่ให้เปิดวะ <laughs> ใช่เหรอพี่ทัศน์ เฮ้ยเนาะ
มันมาแล้ว 82
ฮะ 82 คือไม่สว่าง ปกติสว่างแล้วนะ
27 อันนั้นมัน 837
คุยจะได้ไง
ยับ
มันต้องไปชาร์จก่อนหรือเปล่า
8049 ด้วย
เอาพี่ทัศน์ เอาพี่ทัศน์กดเลย กดสีแดงเลยอ่ะ
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย สว่างเลย สว่างจ้าเลย
เจน
จะบะเชงเลยครับคุณผู้ชมนะฮะ
เอาเบิกเราให้
โอ้ หลวงปู่เปิดแล้วอ่ะ นี่ครับ สวยงามมาก JD นะครับ ยี่ห้อดัง อ่ะ ของแท้ 100% ครับคุณผู้ชม สว่างมาก สว่างจริงๆ นะครับ นะครับ มีสามโหลดนะ อันรุ่นเล็กชุดเล็กด้วยอันหนึ่ง ต้องขอบคุณ พอดีงบประมาณไม่พอนะครับ ต้องเอารุ่นเล็กมาอันหนึ่งเนาะ
เล็กอันเนี้ยพอดี
พอดีไหมนี่ เออ ถ้าเอาขนาดนี้ก็ดีเนาะ
120 เหมือนกัน
120 วัตต์นะ ที่จริง
เท่ากัน วัตต์เท่ากัน
อันละ 200 อ่ะ ตั้งในรุ่นขนาดนี้ก็พอดีนะครับ อ่ะ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อ่ะ นะครับ สามหลอดนะครับ ยังไม่ได้ใส่ถ่านนะ ใส่หรือเปล่า อยู่ในกล่องนี่ครับ นะครับ ปกติต้องทดสอบดูให้หมดนะครับ คุณผู้ชมเนาะ เพื่อความมั่นใจและก็สบายใจ FC นะครับ FC ก็อยากดูว่า เอ๊ะ ถวายแผงโซลาร์เซลล์พี่ทัศน์หรือยังนะครับ เป็นเกือบ <laughs> เดือนกว่าแล้วเลยพี่ทัศน์นะ ว่าจะขึ้นว่าวให้ ชื่อขึ้นว่าวให้ ก็เลยเพิ่งได้มานะครับ อ่ะ พี่ทัศน์เปิด โอ้โห สว่างนะฮะนะ พี่ทัศน์ลองปิดดูสินะครับ ปิด โอ้โห สว่าง อ่ะ ปิดนะครับ ลองเปิดฮะ สว่าง เออ เดี๋ยวครับ สว่าง อันใหญ่นะพี่ทัศน์ อันใหญ่นะ พร้อมกันปิดได้ไหมทั้งหมด
อันไหน
โอ้ นี่ฮะ นี่คือเราเปิดรู้สว่างมากเลย นี่สว่าง โอเคครับคุณผู้ชมนะครับ สาธุ สาธุ เปิดแล้วนะครับ บุญวาสนาบารมีเปิดให้ FC แล้วนะครับ อ่ะ ขอบคุณ FC เด้อนะครับ ที่โอนมา เดี๋ยวรายชื่อจะขึ้นว่าวให้เด้อนะครับ เดี๋ยวจะอ่านรายชื่อให้ในวันนั้น
รายชื่อก็จะขึ้นว่าวเหมือนกัน
ขึ้นว่าวเหมือนกันนะ พี่ทัศน์ก็มีค้างรายชื่อเนาะ
รายชื่อที่อยู่จันทบุรีก็ขึ้นไปเมื่อวันที่ 6
ครับ
อันนี้ก็จะเอาชื่อนี้ไปขึ้นอีกทีหนึ่ง
ขึ้นอีกทีหนึ่งเนาะ
แล้วก็พี่อะไรเนาะนี่ สราวุธ กนกนาถ กิติพร สราวุธ รัตนสุดา แล้วก็คุณสมยา เลิศเรืองฤทธิ์ แล้วก็พี่คนหนึ่งอยู่ในโทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะจดตัวนี้ขึ้นให้
ครับ คุณ
วันที่ 14
วันที่ 14 นะครับ คุณพี่ที่โอนมา 4,000 บาทนะ แผงโซลาร์เซลล์ก็เดี๋ยวจะขึ้นว่าวให้เด้อนะครับ ชื่ออะไรแอดลืมเอาชื่อมานะครับ <laughs> โอเคครับ ก็พี่ทัศน์นะ เฮงๆ รวยๆ ครับผม
ครับผม
อ่ะ เอาเป็นว่าสรุปตัวเลขคือตัวนี้ก่อนนะครับ เนี่ย ตอนนี้คุณผู้ชมอ่ะ ตัวเลขนะ อ่ะ ลบ โอเค ตัวเลขตัวนี้เลยนะครับ อ๋อ ทำไมจางอย่างนี้หลวงปู่ นี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ตัวเลขเอาไปก่อนเนาะ นะครับ 857 นะครับ หางประทัด FC ถูกเลข FC มาแก้บนเนาะ หางประทัด 857 แล้วก็ 16 แล้วก็ 8 ทะเบียนรถ 8049 นะครับ อ่ะ เฮงๆ รวยๆ ทุกคนนะครับ อ่ะ ติดตามคลิปหน้าด้วยเด้อนะครับ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม